นี้เดี๋ยวจะลองเขียนเป็นภาพแบบสามจังหวะให้ดูนะครับว่ามันเป็นมันเป็นจังหวะที่เราจะต้องวิเคราะห์นะครับ อืม จังหวะแรก ผมเขียนรูปที่เล็กกว่านี้หน่อยนะ มันจะได้เขียนเป็นสามอุ้ย อ่ามีตัวกั้นใช่ไหม อุ้ยทำไมเป็นสามเหลี่ยมนะ โอ้ยแป๊บนึงนะ ไม่สมมาตรช่างมัน อ่ะจังหวะแรกคือจังหวะนี้นะครับจังหวะที่ เอ่อจังหวะที่โจทย์บอกมานะครับว่า อะไรนะ พี หนึ่ง นะ เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ กิโลปาสคาล เอ่อ ที หนึ่ง นะครับเท่ากับห้าสิบ องศา แล้วก็มีมวลอยู่ข้างในนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลปาสคาลนะครับ จังหวะที่สองที่เราจะต้องเข้าใจเองนะอ๋อเดี๋ยวนะไอตัว control volume เราคือตัวนี้นะ ก็คือสาร อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ ที่อยู่ข้างในนะครับ จังหวะที่สองจังหวะที่สองนะครับ จังหวะที่สองเนี่ยเราจะต้อง เราจะต้องจินตนาการขึ้นมาเองนะครับว่า ว่า เอ่อลูกสูบอะมันเริ่ม เรียกว่าอะไรอะเรียกเริ่มว่าไม่ไม่ไม่สัมผัสกับตัวกั้นละนะครับจังหวะที่สองนี่เราจะต้องรู้กันเองอันนี้คือประมาณว่า อะไรอะ เอ่อผมเขียนภาษาพูดลงไปนะผมเขียนภาษาพูดลงไปนะ จังหวะนี้นะก็คือ ลูกสูบ ยัน กับ ตัวกั้น อย่าง แข็งแรง ฟังรู้เรื่องใช่ไหมคือยันจริงๆเลยนะครับยันจริงยันจังเลยนะครับ แต่พอจังหวะนี้นะครับ จังหวะที่สองนี้นะเป็นจังหวะที่ ลูกสูบ เริ่ม จะ อะไรนะ เรียกว่า เริ่มจะแยกตัว ไม่ สัมผัส กับตัวกั้นแล้ว แต่ ปริมาตรโอ้เขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะแต่ปริมาตรยังคง เอ่อ เท่าเดิม เหมือน จุด ไม่ใช่เหมือนจุด เหมือนสภาวะ ที่หนึ่ง โอเคไหมอย่างนี้ฟังรู้เรื่องนะ ถัดไปเอ่อณจังหวะที่สองนี่มีข้อมูลอะไรที่เราเขียนได้บ้างณจังหวะที่สองนี่นะ ความดันมันจะเป็นสี่ร้อยกิโลปาสคาลแล้วนะเพราะว่าเรา ดึงพลังงานคือระบายความร้อนออกจาก สี่หนึ่งศูนย์ เอ ที่อยู่ในกระบอกสูบเรื่อยๆแล้วใช่ไหม แล้ว แรงดันที่สร้างอยู่ในนี้มันก็ลดลงเรื่อยๆจาก หนึ่งพัน เหลือ เก้าร้อย แปดร้อย เจ็ดร้อย ก็ พอมันเริ่มมาแตะค่า สี่ร้อย เมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าลูกสูบมันเริ่มจะแบบ คล้อยลงมานิดหนึ่งนะครับก็คือแต่ว่าผิวมันยังปริ่มๆกันอยู่นะ แตะๆกันอยู่นะครับ ตรงนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้นะ ที สอง เท่าไหร่ไม่รู้นะครับไม่รู้ต้องรู้หรือเปล่าด้วยแต่ว่า รู้แน่ๆว่า วี สอง มันต้องเท่ากับ วี หนึ่ง ใช่ปะ แล้วมวลมันเท่าเดิมใช่ไหมครับมวลมันเท่าเดิมนะไอ V ปริมาตรจำเพาะสองก็จะเท่ากับ V ปริมาตรจำเพาะหนึ่งด้วย เขียนอย่างนี้ไปก่อนนะครับอันนี้เราไล่ ไล่เอ่อความเป็นจริงนะครับลงมาก่อน จังหวะสุดท้ายใช่ไหมที่โจทย์บอกนะครับ จังหวะสุดท้ายที่โจทย์บอกนะก็คือจังหวะที่ โอ้ยเป็นสามเหลี่ยมอีกแล้ว จังหวะสุดท้ายคือ ลูกสูบมาอยู่ตรงครึ่งหนึ่งนะครับลูกสูบมาอยู่ตรงครึ่งหนึ่งนะครับณตรงนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าความดันจุดที่สามนะ มันก็คือสี่ร้อยใช่ไหมเพราะว่า เอ่อ มันเป็นสี่ร้อยเพราะว่าความดันมันเท่ากับ เอ่อความดันอากาศรวมกับน้ำหนักลูกลูกสูบนั่นแหละนะครับ ที สาม เป็นเท่าไหร่ไม่รู้ นะครับแต่ว่า วี สาม อ่ะเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ของจุดเริ่มต้นก็คือจะเขียนว่าเป็น ศูนย์จุดห้า ของ วี หนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดห้า ของ วี สอง ก็ก็เหมือนกันนะครับหรือว่าปริมาตรจำเพาะณจุดที่สามนะ เป็นครึ่งหนึ่งของปริมาตรจำเพาะณจุดที่หนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะ ซึ่งเอาจริงๆนะก็คือตามหลักเทอร์โมใช่ไหมที่บอกว่าณสภาวะหนึ่งหนึ่งอ่ะ เรา เอ่อถ้ารู้คุณสมบัติครบสองค่าเราจะหาค่าอื่นๆได้ทั้งหมดใช่ไหม เราก็ไล่ดูครับเนี่ยจุดที่หนึ่งเรารู้อุณหภูมิความดันนะเดี๋ยวเราเช็คสถานะได้ว่าเป็นไออิ่มตัวหรือว่าเป็น เอ่ออยู่ในสถานะอิ่มตัวนะหรือว่าอยู่ในสถานะไอร้อนยิ่งยวดนะครับ ตรง step ที่สองเรารู้ความดันกับปริมาตรจำเพาะนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวปริมาตรจำเพาะมันจะหาได้จากการที่เรารู้ว่าจุดที่หนึ่งเป็นสถานะอะไรอยู่ที่อุณหภูมิความดันเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้รู้ครบสองค่านะ แล้วก็ พี สาม นี่เดี๋ยวก็จะรู้ครบสองค่าเหมือนกันนะรู้ความดันรู้ปริมาตรด้วยนะ ทีนี้โจทย์เขาถามงานใช่ไหมโจทย์เขาถามงาน งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรอันนี้มีงานไฟฟ้าเกี่ยวไหมไม่มีงานเนื่องจาก งานเชิงกลยกงานยกงานหมุนมีไหมไม่มี เพราะฉะนั้นงานที่เกี่ยวข้องกับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยจริงๆก็จะมีเฉพาะงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ผมเขียนอธิบายกระบวนการต่อไปอีกหน่อยนะก็คือ อันนี้ อะไรนะระบายความร้อนออกอีก ระบบต่อ นะจน วี สอง เท่ากับไม่ใช่ วี สอง จน วี สาม เท่ากับครึ่งหนึ่งของ วี หนึ่ง นะครับ เอ่อ ความดัน ยังคงคงที่ เพราะ แรงดันอากาศ เท่าเดิม เพราะ มวล หรือ น้ำหนัก เขียนเป็นมวลนี่แหละนะ ถูกต้องตามความหมายของคณิตศาสตร์เอ้ยของวิทยาศาสตร์มวลก็ยังคงเท่าเดิมมวลของลูกสูบ มวลลูกสูบ เท่าเดิม โอเคไหมครับโน้ตเอาไว้นี้เราจะได้แบบเอา สิ่งที่เราเข้าใจนะกองลงไปก่อนทีนี้ถัดไปเราก็จะเริ่มวิเคราะห์แล้วโจทย์ให้หางานนะครับ เนาะ โจทย์ ถาม งาน เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ผมเขียนแบบนี้นะจะได้ไม่ต้องเขียนอะไรเยอะแยะนะครับโจทย์ถามงานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรนะครับ ซึ่ง สมการ คือ งานเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงปริมาตรใช่ไหมของกระบวนการจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะ เกิดจากการ อินทิเกรตค่า P ดี วี นะครับจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งกระบวนการของเราอ่ะเป็นแบบหนึ่งไปสอง สองไปสามแบบนี้นะ ก็แปลว่าเราก็หางานตลอดทั้งกระบวนการคืองานหนึ่งไปสามอ่ะ ได้จากงานสองจังหวะใช่ไหม สมการของงานคือนี้นะเพราะฉะนั้น ถ้า จะหา เอ่อ งาน ตลอดกระบวนการนะครับ จากจุดที่ หนึ่ง ไม่ใช่จุดสิเป็นสภาวะนะครับจากสภาวะ ที่หนึ่ง ไปถึง สามนะครับ จะหาได้จาก คือ จะบอกว่าเวลาสอบเนี่ยนะ เอ่อ ถ้า แสดงหมายถึงแบบเขียนอธิบายสั้นๆว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ลงไปแบบที่ผมทำนี่นะ จะช่วยการตรวจผมได้มากเลยนะครับ แต่ถ้าแบบทื่อๆมาเลยคือแบบเอาแต่ ใส่สูตรแทนตัวเลขมานี่ผมไม่รู้ว่าคุณเข้าใจยังไงนะครับ ก็ ถ้าทำถูกก็ดีไปถ้าทำผิดมาก็ซวยไปผมหาที่ให้คะแนนไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้ว่ากระบวนการคิดหรือสิ่งที่คุณคิดในหัวคุณนะมันมันคืออะไรนะครับแต่ถ้าเขียนอธิบายแบบนี้มันจะพอแกะได้แล้วหาที่ให้คะแนนได้นะครับ อ่ะผมก็จะบอกว่าอ้าวถ้างั้นผมทำนี้นะ ผมอยากจะหางานตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสามเลยนะผมก็ต้องหาจากงานสองช่วงใช่ไหม ถูกไหมครับงานเว้ย งานส่วนที่หนึ่งไปสองแล้วก็งานส่วนที่สองไปสาม มารวมกันนะครับ ผมหาทีละตัวก่อนนะ อ่ะผมบอกว่าผมอยากหางาน ช่วงนี้ก่อน นะครับ เอ่อ งานหนึ่งสองนะครับ เกิดจากการ integrate V P D V ใช่ไหมจากหนึ่งไปสองนะครับ แต่ หนึ่งหนึ่งมาสองปริมาตรไม่เปลี่ยนเว้ย หนึ่งไปสองปริมาตรไม่เปลี่ยนแปลว่าอะไรครับ หนึ่งไปสองปริมาตรไม่เปลี่ยนเกิดอะไรขึ้น เนี่ยผมถึงบอกว่าผม สอนได้อะคือจะสอนสดแล้วแบบมีคนเข้าหรือไม่มีคนเข้าผมไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็เหมือนผมพูดอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับผมจะอัดคลิปให้คุณตอนที่ผมว่างก็ได้ เนาะถ้าเกิดไม่สะดวกจะเข้าเรียนอะไรอย่างนี้นะผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะครับผมก็ทำหน้าที่ของผมไป เอ่อ อุ๊ย ไปอันดูเกิดอะไรขึ้น หางานตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ แต่ กระบวนการ หนึ่ง ไปสองนะครับ เอ่อ ปริมาตรคงที่นะครับ ปริมาตรคงที่ซึ่งปริมาตรคงที่ก็คือ เดลต้า V เป็นศูนย์นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น งานในช่วงหนึ่งไปสองก็เท่ากับศูนย์นะจบไปหนึ่งอันละนะครับ เอ่อ ถัดไป หางาน ช่วง ไม่ช่วงแล้วกันหางาน ช่วงสองไปสามนะครับ นะ เราก็จะได้ว่างานช่วงสองไปสามนะครับก็เกิดจากการ integrate เนาะ พี ดี วี ไม่ใช่หนึ่งไปสองสิต้องสองไปสาม นะครับ integrate จากจุดที่สองไปจุดที่สามนะครับ พี ดี วี นะครับ อ่ะ เนื่องจาก กระบวนการ ตกคำว่าการไป เนื่องจากกระบวนการ สอง สองไปสามนะครับ เอ่อ มีความดันคงที่ เพราะฉะนั้นงานก็ จะเกิดจาก เอา P ออกมานะครับ แล้วก็คูณกับ P กับ V ไม่ใช่ V สอง V สาม นะครับ ลบ V สอง เนาะ โอเคไหมครับ หรือถ้าเกิดเราคล่องแล้วเนี่ยเรามองเห็นว่าปริมาตรมันเกิดจากมวลคูณปริมาตรจำเพาะใช่ไหม เราอาจจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ เอ่อ M ใช่ไหม เนื่องจากอันนี้มันเป็นระบบปิดใช่ไหมมวลมันก็อยู่ใน กระบอกสูบอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถดึงมวลที่เป็นค่าคงที่ออกมาได้นะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เราอะต้องไปหาไอ้นี่ก่อน ต้องไปหา วี สาม กับ วี สอง มาก่อนนะครับว่ามันมีค่าเท่าไหร่นะซึ่งเราก็รู้ว่า วี สอง ต้องเท่ากับ วี หนึ่ง ใช่ไหม เพราะฉะนั้น นั้น ต้องหา วี หนึ่ง วี สอง และ วี สาม มาก่อน ผมก็ไปอีกนะครับ ผมก็ไปที่สภาวะที่หนึ่งนะครับ สภาวะที่หนึ่งนะ รู้ว่า พี หนึ่ง นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน ใช่ไหม กิโลปาสคาลนะครับ รู้ว่า ที หนึ่ง นะครับ เท่ากับ ห้าสิบ กิโลปาสเอ้ย เท่ากับ ห้าสิบ เซลเซียสนะครับ เอ่อ ตรวจสอบ ว่าเป็น สถานะ อิ่มตัว หรือไม่นะครับ ตารางที่สแกนเป็น พี ดี เอฟ เอาไว้เนี่ย มันไม่มี สาร สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ เราต้องไปอาศัยตารางที่อยู่ท้ายเล่ม textbook โดยตรงนะครับ ก็ เดี๋ยวขอค้นก่อน ว่าตาราง สี่หนึ่งศูนย์ เอ อยู่ตรงไหนนะครับ หาก่อนนะ โอ้กี่ร้อยหน้าเนี่ย ไปภาคผนวกท้ายท้ายนี่เลย โอ้ยังไม่ถึงตารางอีกแล้วเนี่ย ถึงยังอ่าถึงละ เอ่อหาตาราง อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ หน่อยสินี่เจอละนะครับ เราไปดูอ๋อนี่แอมโมเนียละเราไปดูนี่ก่อนครับ นี่นะ เราไปดูก่อน ว่ามันเป็นคือเวลาเราเช็ค เช็คสถานะนะครับเราเช็คสถานะว่าเป็นอิ่มตัวหรือไม่ก่อนเสมอนะ ในโจทย์เนี่ยบอกว่าความดัน หนึ่งพัน อุณหภูมิ ห้าสิบ โอ้โหหนังสือเล่มนี้นี่เป็นฟาเรนไฮต์ด้วย อ่า แป๊บนึงนะ ขอผมดู หนังสืออีกเวอร์ชันก่อน เออ เดี๋ยวผมขอโยกย้ายไฟล์แป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว pause pause recording ไปก่อน โอเคเจอแล้วครับหนังสือเล่มเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ว่ามันมีทั้งตารางหน่วย เอส ไอ กับตารางหน่วยอังกฤษนะครับ ก็เปิดถอยหลังมาสักนิดนึงก็จะเจอหน่วย เอส ไอ นะครับ เราจะเจอว่า เราจะเช็คสถานะก่อนนะครับว่ามันอิ่มตัวหรือไม่นะครับ เราก็ดูตรงนี้ครับ อันนี้มันเป็นการเรียงตามอุณหภูมิใช่ไหมของเรามันเป็นห้าสิบองศาเราก็ดูตรงนี้นะครับ ส่วนแรงดันอิ่มตัวที่อยู่คู่กันคือ สามพัน กว่าเนี่ย นะครับ ความหมายมันคืออะไรมันคือว่าถ้าเกิด อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ เนี่ยมันจะเดือดหรือว่า หรือว่า เอ่อจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นไอเนี่ยที่ที่ห้าสิบองศาเนี่ย ความดันรอบๆตัวมันน่ะ จะต้องมีค่า สามพัน นะครับ เอ่อ แต่ตอนนี้ความดันน่ะมันเป็นแค่ หนึ่งพัน เองแปลว่า มันเดือดไปแล้วนะครับ มันเดือดไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนอย่างนี้นะ ผมก็บอกว่าที่ T เท่ากับ ห้าสิบ องศานะ เอ่อ แซด พี นะครับ saturated P เอ่อก็คือความดันอิ่มตัวที่อยู่คู่กันนะ คือ สามศูนย์หกห้าจุดสอง นะครับ นะ แต่ พี หนึ่ง ที่เราสนใจนะ น้อยกว่า แซด พี นะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อ สารทำงาน ที่ สภาวะ หนึ่งเนี่ย เดือด กลายเป็น ไอร้อนยิ่งยวดไปแล้วนะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเปิดที่ตารางไอร้อนยิ่งยวดต่อนะครับ ไปเปิดตารางไอร้อนยิ่งยวดแทนนะครับ นี่ superheated นี่นะเราก็ไปดูตารางนะครับ superheated อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ เอ นะครับ ความดันจะต้องเป็น หนึ่งพัน ใช่ไหม ความดัน หนึ่งพัน คือตัวนี้นะครับความดัน หนึ่งพัน แล้วก็อุณหภูมิ ห้าสิบ นะครับ อ้าวอุณหภูมิ ห้าสิบ ไม่มีให้อีกนะครับ เอ่อก็จะต้องทำ interpolation นะครับ นี่ นะครับ ที่เราต้องการคือตรงนี้นะ นะ เอาสองก้อนนี้นะครับไป interpolate นะครับแต่ว่า ผมขี้เกียจ interpolate อะ เพราะว่าผมเล็งแล้วเนี่ย มันคือห้าสิบองศามันอยู่ตรงกลางพอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะ เอ่อ ค่าปริมาตรจำเพาะก็จะเป็นค่า เฉลี่ยนี่แหละก็เอาสองตัวนี้บวกกันหารสองน่ะนะครับ มันก็จะได้ มันก็จะได้เป็น ค่าปริมาตรจำเพาะที่ห้าสิบองศาเลยนะครับ นะ ก็ที่ความดันเท่านี้นะครับแล้วก็อุณหภูมิห้าสิบองศานะ ปริมาตรจำเพาะจะเท่ากับสองเลขนี้บวกกันหารสองนะครับเพราะมันอยู่ตรงกลางพอดีนะก็ไม่ต้องไปทำ interpolate ให้มันแบบ คำนวณเยอะเสียเวลานะครับ แต่ถ้ามันเป็นเลขอื่นก็ต้อง interpolate นะครับถ้าเป็นเลขอื่นที่เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสองอะไรอย่างนี้ก็ต้องไป interpolate เอานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลอกเลขไปก่อนนะ สามหนึ่งศูนย์สามหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์สามสี่เจ็ดศูนย์นะครับ อ่าก็ เอ่อ ที่ ไอร้อนยิ่งยวดนะครับ ที่ พี หนึ่ง และ ที หนึ่ง นะ ปริมาตรจำเพาะนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม จำไม่ได้ละ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ บวก ศูนย์จุดศูนย์สาม สี่เจ็ดศูนย์ ใช่ไหม ทั้งหมดนี้นะครับ หารครึ่งใช่ไหมเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางพอดีเนาะ เอ่อเท่ากับอะไรล่ะเนี่ย มันเป็นเลขสักหน่อย
ศูนย์จุดศูนย์สามสามสองครับ
สามสามสองเหรอได้ได้ แป๊บนึงนะพอดีกดไปครึ่งทางละแป๊บนึงนะ นะแล้วก็หารเอ้ยหารสอง ศูนย์จุดศูนย์สามสามสองศูนย์เนาะ ศูนย์จุดศูนย์ สามสามสองศูนย์นะครับหน่วยก็จะเป็น อะไรอ่ะ ลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ โอเคไหมครับมาอะไรนะสภาวะ สภาวะที่สามเลยแล้วกันนะสภาวะที่สามเลยนะ สภาวะที่สามเลยนะครับ เรารู้ว่า วี สาม ใช่ไหมต้องเป็นครึ่งหนึ่งของ วี หนึ่ง ใช่ไหม เป็น ศูนย์จุดห้า วี หนึ่ง นะครับ ก็ คูณ ศูนย์จุดห้า หรือว่าจับหารสองเลยนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหกหก นะครับ จบไหมจบไหม เพราะฉะนั้นเสร็จแล้วนะครับก็คือ เอ่อเพราะฉะนั้นนะครับ งาน เอ่อ ดับเบิลยู สองสาม นะก็จะเท่ากับ เราลอกอันนี้มาอีกทีหนึ่งนะ หรือว่า วี สอง ก็ได้นะยังไงก็ได้นะ ก็แทนตัวเลขเข้าไปใช่ไหม เอ่อมวลมันคือ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมใช่ไหมครับ แล้วก็ความดันนะช่วงที่มันเป็นความดันคงที่ที่ลูกสูบขยับตัวได้เนี่ยนะมันคือ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็ปริมาตรจำเพาะที่ต่างกันก็คือจุดศูนย์สามสามสองนะครับ หนึ่งเฮ้ย ศูนย์หนึ่งหกหกนะครับอันนี้หน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรต่อกิโลกรัมนะครับ จัดการคำนวณซะนะครับ ตรงนี้ก็ได้จุดศูนย์หนึ่งหกหกใช่ไหม คูณสี่ร้อย คูณจุดหนึ่งนะครับ ได้เท่ากันไหมศูนย์จุด หกหกสี่นะครับ หน่วยมันจะเป็นงานใช่ไหมหน่วยมันจะเป็นกิโลจูลใช่ไหมไปเช็คหน่วยได้นะครับเดี๋ยวไอ้กิโลกรัมกิโลกรัมตรงนี้จะตัดกันนะเนี่ยเนี่ย กิโลกรัมกิโลกรัมตรงนี้ตัดกันใช่ไหม แล้วก็กิโลปาสคาลเนี่ยเดี๋ยวมันจะแปลงเป็นกิโลจูลไม่ไม่ใช่ กิโลนิวตันใช่ไหมต่อตารางเมตรได้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวตารางเมตรตรงนี้นะครับจะตัดกับตรงนี้นะครับเหลือเมตรเดียวนะครับ ก็ข้างบนก็จะเหลือเป็น ข้างบนจะเหลือเป็นกิโลนิวตันเมตรก็คือกิโลจูลนั่นแหละนะครับ นะหน่วยมันก็จะตัดกันนะครับ อ้าวทีนี้ได้แล้วนะ ก็คือ งานรวม ตั้งแต่หนึ่ง ถึงสามนะครับ งานรวมตั้งแต่หนึ่งถึงสามนะก็คืองานหนึ่งถึงสองบวกกับงานสองถึงสามนะครับ ก็คือช่วงแรกเป็นศูนย์ช่วงสองเป็น ศูนย์จุดหกหกสี่ นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมคำนวณเลขผิด คือสลับที่นะครับเอาใหม่เอาใหม่ ลำดับมีผลนะครับเพราะว่าเครื่องหมายมีผลนะอันนี้ต้องระวังเนี่ยผมก็ทำผิดซะละ อ่า V สุดท้ายนะครับคือจุดศูนย์หนึ่งหกหกนะครับส่วน V เริ่มต้นมันเป็น ศูนย์จุดศูนย์สามสามสอง นะครับ ค่ามันจะออกมาเป็นลบนะ โอเคไหมครับคำว่าลบเนี่ยแปลว่าอะไรนะ เอ่อ มันเป็นทิศทางที่งาน วิ่งเข้าใช่ไหมคืองานออกอะงานที่เราได้จากระบบอะเรียกว่าเป็นบวกแต่อันนี้มันเป็นงานที่เราใส่เข้าไปในระบบคือ ไอตัว อะไรอะแรงกดอากาศกับน้ำหนักของลูกสูบที่อยู่นอกระบบอะมันเป็นตัวกดให้ให้ลูกสูบมันลดลงอะนะครับลดปริมาตรลงอะนะครับ มันก็จะต้องเป็นลบเนาะ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นงานรวมก็จะเป็นลบนี่แหละ นะ หน่วยก็เป็นกิโลจูลนะครับอันนี้จะเป็นตอบแล้วนะ ทีนี้ก็โน้ตว่า โน้ตทิ้งไว้นิดนึงนะครับว่านี่ งานเป็น ลบ นะหมายความเว้ย หมายความว่า เอ่อ สิ่งแวดล้อม เอ่อ ใส่งาน เข้า ไปในระบบ โอเคไหมจะได้เข้าใจ convention ของเรื่องเครื่องหมายด้วยนะครับ ยังไม่จบครับมีติ่งอีกนิดนึงนะสำหรับข้อนี้นะ เดี๋ยวจะวาด เอ่อ วาด พี วี diagram ให้ดู เพราะว่าพื้นที่ใต้กราฟของ พี วี มันเป็นงานใช่ไหมเดี๋ยวจะได้แสดงให้เห็นว่า ไอ้ข้อนี้มันเกิดอะไรขึ้นถ้าเราดูเป็น พี วี บน พี วี diagram นะครับ